สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโค บ้านนาทวีนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะคะ สวัสดีทั้งสองคนค่ะที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผม
ปีกายครับ
ผมเจ็ดซักครับ
ค่ะมาจากขายโขนได้กันค่ะ
ไข่โค้นน้องมาวินครับ
ไข่โคนน้องมาวินนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะในหัว
โคลาคลาสสิกหรือเฮดแข้งครับ
โคลายคลาสสิกหรือเจ้าเฮ็ดแครงนะคะเฮ็ดแครงอายุกี่ปีล่ะคะ
ครับผม มันเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีได้เขาเป็นทายาทเข้าตัวไหนพอทราบไหม
นี่ไม่ทราบกันครับ
ไม่ทราบนะคะน้องชนมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวครับ
หนึ่งครั้งชนะได้มาคะ
นี่ ชนะนัทวีครับ
ชนะที่นาทวีนี้เลยกี่นาทีคะในหัวตอนนั้น
ประมาณสิบนาทีครับ
สิบนาทีปิดจ็อบปิดเกมนะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะนี่
ครับผม กีบก็ต้องข้างเรื่อยๆครับ
ค่ะ
จนแบบคลาสสิกครับ
ชนสไตล์คลาสสิกนะคะว่าทุกครูกินยากินน้ำได้ดีไหม
ครับผม ดีครับ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหนุ่ยนะคะรอบนี้พกพาความมั่นใจกันมากี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ทะเลวันชนกันนะคะเดินวัวกันวันกิโลค่ะนี่
ครับผม
แปดลูก
แปดโลไปกลับเลยเหลือมเบาเหลือมพ้นบางยังค่ะ
เริ่มป้อนอะไรครับ
เหลือมพ้นแล้วนะคะค่ะให้น้องฝากถึง
เริ่มพอนะ
เอฟ ซี หรือผู้ติดตามกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวที่ไอ้เกลงด้วยครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับผม
ที่สมาชิกที่อยู่บนหน้าจอคือโคไลคลาสสิกหรือเจ้าเฮ็ดแคงนะคะพบกับโคข้าวบันเทิงนะคะคู่นี้ทำการชนเป็นคู่ที่แปดในรายการนะคะชิงเงินรางวัลกันที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคอำเภอนาทวีนะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนในวันที่เก้ามิถุนายนนี้นะคะสวัสดีทั้งสองคนค่ะ
สวัสดีครับ
ที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะชื่อได้กันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ชื่อลั่งครับ
มาจากใครโขนได้กันค่ะ
ไอโคในบ้านแม่ครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ขาวบันเทิงครับ
โคข้าวบันเทิงนะคะเขาอายุกี่ปีละคะ
ครับ หกเจ็ดบีครับ
หกถึงเจ็ดปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่ทราบมั้ย
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งแล้ว
แพ้ไหมครับ
แพ้ไม่มา
ครับ
รอบนี้ให้เขาแก้ตัวไม่นะคะเนื้อว่างล่าสุดนี่วางนองเมื่อกี้นาที
ครับ ยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะ
เรื่อยๆ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะวัวทุกคู่กินยากินน้ำได้ดีไหม
กินดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์น้องดอกนี้
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยกันเลยว่าค่ะสัดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้องคิดว่า
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าอีกเปอร์เซ็นต์นึงอะ
วันชนครับ
ไว้ทาแลกกันวันชนนะคะขายฝากถึง
ครับ
เอฟ ซี และผู้ติดตามกันได้เลยค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ขาวบันเทิง มันเชียร์ด้วยครับวันที่เก้าครูแปดครับ
ค่ะช่วยชม ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกที่อยู่บนหน้าจอคือโคข้าวบันเทิงนะคะพบกับโคลายคลาสสิกหรือเจ้าเฮ็ดแข็งนะคะคุณนี้ทำการชนเป็นคู่ที่แปดในรายการนะคะชิงเงินรางวัลกันที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายกันค่ะขอบคุณค่ะ